ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เห็นกลุ่มก๊วนที่ไปป่วนด่านตำรวจที่เขาตั้งด่านป้องกันอาชญากรรม ป้องกันยาเสพติด หลายๆที่นะครับ เห็นแล้วก็ไม่สบายใจก็อยากจะขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ ว่าสิ่งที่ท่านทำไปเพื่อยอดไลค์ยอดวิวของท่าน มันคุ้มแล้วเหรอครับ ที่ท่านทำในสิ่งอย่างนั้นน่ะ จนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปกครองบ้านเมืองออกมาให้หยุดให้ตำรวจหยุดปฏิบัติหน้าที่หยุดตั้งด่าน ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่นะครับ ตำรวจเขากินเงินเดือนของพวกท่าน แล้วพอป่วนไปก็มีคนถูกอกถูกใจนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดกันยังไงนะครับ พอตำรวจไม่ทำงานรู้ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้น ยาบ้าราคาถูกมากนะครับ เต็มบ้านเต็มเมือง คนบ้าจะเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้วนะครับ ดูข่าวมีแต่พวกเมายาบ้า ทั้งฆ่าพ่อฆ่าแม่เผาบ้านเผาช่องฆ่าลูกฆ่าหลาน ต่อไปมันจะถึงพวกท่านไหมครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ตำรวจเขาไม่เดือดร้อนหรอกครับ เขาทำไม่ทำ เขาก็มีเงินเดือนกินอยู่แล้ว ที่เขาเลิกด่านไปตอนที่พวกท่านไปไลค์ไปวิวเขาอะเขาทำงานไม่สะดวก เขาก็ต้องเลิก เขาไม่ได้กลัว เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกครับ ตอนนี้ทั้งปืนเถื่อนไม่เถื่อน ฆ่ากันอย่างกับฆ่าหมูฆ่าหมา ยาบ้าเม็ดละ5 บาท 10 บาทนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านทำสิ่งที่ท่านทำคุ้มแล้ว ก็ทำไปเถอะครับ ถ้าชาวบ้านชาวช่อง เห็นพฤติกรรมอย่างนี้ถูกใจท่านแล้ว ท่านยอมรับได้ ก็ไม่เป็นไรครับนะครับ ตำรวจเขาคงไม่เดือดร้อนอะไร เพราะฉะนั้นเราลองมาตั้งสติดูกันใหม่ไหมครับ ว่าสมควรจะสนับสนุนคนพวกนี้ไหม ตอนนี้บ้านเราเป็นยังไงครับ ดูข่าว อาชญากรรม ปืนเถื่อน เมายาบ้า เพี้ยน สารพัดอย่างไม่โดนครอบครัวใครไม่รู้หรอกครับนะครับ ให้ตำรวจเขาทำงานดีไหมครับ แล้วเรามาลองซาวเสียงกันดูนะครับ ถ้าใครสนับสนุนคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ ช่วยโพสต์ ช่วยกดไลค์ กดวิวให้ด้วยก็แล้วกัน สวัสดีครับ